พวกเราเรียนประวัติศาสตร์กันเพื่ออะไร เรียนเพื่อจำวันเดือนปี หรือต้องมานั่งท่องชื่อของบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ และถ้าอย่างนั้นการที่เรารู้ประวัติศาสตร์จะมีประโยชน์อะไรกับตัวเรา ที่จริงแล้วประวัติศาสตร์มีความสำคัญอย่างมาก เพราะประวัติศาสตร์ทำให้เราได้เรียนรู้อดีต เพื่อทำให้ปัจจุบันดียิ่งขึ้น แต่ในปัจจุบันประเทศไทยต้องพบกับปัญหาซ้ำซาก ทั้งปัญหาความยากจน การทุจริตของข้าราชการ ความแตกแยกของคนในชาติ รวมทั้งการแข่งแย่งอำนาจของนักการเมือง ซึ่งเป็นผู้ที่ต้องบริหารประเทศ คงถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมองย้อนกลับไป ศึกษามองหาข้อคิดในประวัติศาสตร์ เรื่องราวของการสูญเสียความเป็นชาติ นั่นคือการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่า ประเทศไทยเดิมทีคืออาณาจักรอยุธยา ปกครองในระบอบที่พระมหากษัตริย์มีอำนาจสูงสุด โดยมีเมืองหลวงคือกรุงศรีอยุธยา เป็นศูนย์กลางในการบริหารงานแผ่นดิน โดยกษัตริย์จะส่งขุนนางไปดูแลเมืองอื่นๆของอาณาจักร อย่างเมืองที่ล้อมรอบเมืองหลวง เรียกว่าหัวเมืองชั้นใน กษัตริย์จะส่งขุนนางไปดูแล ไม่มียศเป็นเจ้าเมือง ไม่มีสิทธิ์สร้างกองทัพ ไม่มีสิทธิ์บัญชาการรบ มีระยะปกครองได้เพียงแค่3 ปี และจะผลัดเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ส่วนเมืองใหญ่ที่ตั้งไกลออกไป กษัตริย์จะส่งขุนนางไปในฐานะเจ้าเมือง ประชาชนของเมืองนั้นจะขึ้นกับเจ้าเมือง มีสิทธิ์ตั้งกองทัพ มีสิทธิ์บัญชาการรบ โดยเมืองที่เล็กกว่าก็ต้องขึ้นกับเมืองที่ใหญ่กว่า เปรียบได้กับพีระมิด ยอดของพีระมิดคือกรุงศรีอยุธยา ต่อมาคือเมืองใหญ่ที่ต้องขึ้นกับกษัตริย์ และเมืองเล็กๆ ก็ต้องขึ้นกับเจ้าเมืองใหญ่ ทำให้เกิดเครือข่ายการปกครองที่เป็นภาคส่วน ส่วนประเทศราชคือเมืองต่างภาษา อาจได้มาจากการไปตียึดมา หรือมาขอขึ้นกับอาณาจักร ก็จะมีสิทธิ์ปกครองตัวเอง โดยอาจจะต้องส่งไพร่พล ข้าวของเพื่อเป็นเครื่องราชบรรณาการ แต่บางครั้งประเทศราชประกาศเป็นอิสรภาพ กษัตริย์ก็ต้องยกทัพไปตีคืนมา ซึ่งในตอนนั้นตรงกับสมัยพระเจ้าบรมโกศ พระองค์มีบุตรธิดาหลายพระองค์ ต่างแย่งชิงความเป็นใหญ่ในหมู่เครือญาติ โดยมีเจ้าฟ้าสามพระองค์ เจ้าฟ้าธรรมาธิเบศร เจ้าฟ้าเอกทัต เจ้าฟ้าอุทุมพร โดยเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรโดนฟ้องว่าไม่มีความสัมพันธ์กับนางสนมของพระบิดา จึงถูกต้องอาญาจนสิ้นพระชน และให้เจ้าฟ้าอุทุมพรสืบราชสมบัติได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าอุทุมพร เจ้าฟ้าเอกทัตไม่ยอมจึงมาอ้างความชอบธรรมตั้งตนเป็นกษัตริย์ พระเจ้าอุทุมพรจึงเลี่ยงไปผนวด เจ้าฟ้าเอกทัตจึงได้ครองราชย์ปกครองอาณาจักรอยุธยา กล่าวกันว่าพระเจ้าเอกทัตทรงทำให้บ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุข การค้าขายเจริญก้าวหน้า แต่บ้างก็บันทึกไว้ว่าพระเจ้าเอกทัตทรงทำให้บ้านเมืองถดถอย พระชายามีอำนาจเท่าพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ที่ทำผิดร้ายแรงเดิมจะต้องถูกประหาร ก็เปลี่ยนให้ริบทรัพย์มาเป็นของพระชายา เชื้อพระวงศ์บางคนไม่พอใจจึงตั้งตนเป็นกบฏหวังจะเป็นใหญ่ โดยมีการสนับสนุนจากขุนนางและชาวบ้านแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่าย ทำให้อยุธยาตกต่ำเสื่อมถอย พระเจ้าอลองพญาของพม่าทราบถึงปัญหาในอยุธยาจึงชิงประกาศสงครามเพื่อหวังเอาอยุธยาเป็นเมืองขึ้นแต่กลับสวรรคตในขณะทำศึกและได้พ่ายแพ้กลับไป ฝั่งอยุธยาได้โอกาสจึงตอบโต้โดยส่งทูตไปยั่วยุให้ประเทศราชของพม่าแข็งเมือง พระเจ้ามังระกษัตริย์ใหม่ของพม่าจึงมีบัญชาให้เนเมียวสีหบดีและมังมหานรธา ไปปราบเมืองขึ้นที่แข็งเมืองให้หมด ทัพเนเมียวสีหบดีเข้าตีในแคว้นล้านช้างเชียงตุงเชียงใหม่ได้รับชัยชนะได้กำลังพลจำนวน 20,000 คน ทัพมังมหานรธาเข้าตีที่ทวายทัพพระเจ้ามังระเข้าตีที่เมืองมณีปุระ และยกทัพไปรวมกันกับมังมหานรธารวมกำลังพล 30,000 คนแล้วจึงประกาศศึกกับอาณาจักรอยุธยาเพราะต้องการที่จะทำลายอิทธิพลของอยุธยาให้หมดไปจะได้ไม่มีใครมายุยงอีก โดยพระเจ้ามังระได้ประกาศว่า หัวเมืองใดยอมเข้าเป็นพวกแต่โดยดี ส่งคนส่งเสบียงมาจะเว้นไว้แต่หัวเมืองใดขัดขืนจะเผาให้สิ้นฝั่งอยุธยาได้รู้ข่าวพระเจ้าเอกทัตระดมเกณฑ์ทหารได้ 60,000 คนโดยวางกำลังไว้ที่กาญจนบุรีสุโขทัยพิษณุโลกและเตรียมกองทัพไว้ตั้งรับในกรุงศรีอยุธยา พม่าเปิดฉากการโจมตี ทัพเนเมียวสีหบดีเริ่มตีจากเมืองลำปาง ตากกำแพงเพชรสุโขทัยพิษณุโลกจนถึงกรุงศรีอยุธยามังมหานรธาแบ่งการโจมตีเป็น3ทางทางแรกมอตมะไปสุพรรณบุรีทางที่2มริดตะนาวศรีชุมพรเพชรบุรีนนทบุรี ทางที่3ทวายกาญจนบุรี และทั้ง3ทัพรวมกันที่กรุงศรีอยุธยา โดยมีการต้านทานที่เล็กน้อยก็สามารถยกทัพมาถึงกรุงศรีเพราะหัวเมืองต่างเกรงกลัวกองทัพของพม่าพระเจ้าเอกทัตจึงให้สร้างค่ายล้อมเมืองขึ้น8แห่งในวันที่14กันยายนพุทธศักราช 2309 พม่าได้ลุกคืบไปอยู่ใกล้กำแพงเมือง สร้างค่าย27ค่ายล้อมรอบกรุงศรีพวกขุนนางต่างรู้ว่าอย่างไรกรุงศรีต้องแพ้พม่าแน่นอนจึงได้พากันหนีเอาตัวรอดไปก่อนพม่ายึดค่ายของกรุงศรีได้จนครบและเริ่มเผาล่ากำแพงเมือง จนพบค่ำของวันที่7เมษายนพุทธศักราช 2310 กำแพงส่วนหนึ่งทลายลงมาทำให้กรุงศรีอยุธยาแตกพ่ายพม่าได้เข่นฆ่าข่มขืนหญิงสาวอีกทั้งยังเผาวัด พระราชวังบ้านเรือนต่างๆกล่าวกันว่าไฟได้ลุกท่วมกรุงศรีอยุธยา7วัน7คืนกว่าจะมอดหลงเหลือแต่เพียงซากจนถึงทุกวันนี้ เราแพ้สงครามครั้งนี้เพราะอะไร เพราะความแข็งแกร่งของพม่า หรือเพราะเราที่อ่อนแอ ถ้าจะเปรียบเทียบอดีตและปัจจุบัน ทุกวันนี้เราต่างจากเดิมบ้างหรือเปล่า การตั้งตนเป็นกบฏ เป็นฝักเป็นฝ่าย สู่การตั้งพันธมิตรและกลุ่มแนวร่วม การฉ้อโกงของขุนนาง สู่การคอร์รัปชันของข้าราชการ การแย่งชิงอำนาจในสมัยกรุงศรีอยุธยา สู่การแย่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี เรารู้ประวัติศาสตร์ แต่เรากำลังเดินทางซ้ำรอย ประวัติศาสตร์ทำให้เราได้เรียนรู้อดีต เพื่อทำให้ปัจจุบันดียิ่งขึ้น